สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปช่องโชคชะตาพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในวันนี้เป็นครั้งแรก และเพื่อนๆที่รับชมและกดติดตามกันมาตั้งแต่คลิปแรกนะคะ มาดูกันค่ะว่า เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในสิ้นเดือนกุมภานี้ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษ อาอาจตรงหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ สิ่งไหนดีก็น้อมรับเอาไว้ สิ่งไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่านเลยไปนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจเนาะ มาดูกันค่ะ ว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้เป็นใครราศีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่น ขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ บอกผ่านไพ่สื่อสารผ่านไพ่ในวันนี้ ขอไพ่พลังงานตัวตนของเพื่อนๆสิบใบ ใบที่หนึ่ง The Fool มาเลยนะคะ ใบที่หนึ่งก็ดีเลยนะคะ ใบที่สอง The Magician ใบที่สาม Four of Cups ใบที่สี่ Queen of Wands ใบที่ห้า Queen of Wands ใบที่หก Three of Swords เจ็ด Page of Pentacles แปด Five of Cups เก้า Ten of Cups สุดท้าย The Moon ไพ่นี่คือไพ่อยู่ในกลุ่มไพ่ Major Arcana ไพ่ใหญ่ เยอะเลยนะคะ น้อมรับเอาไว้นะคะ มาดูความหมายกันเนาะว่าเพื่อนๆมีคนเกิดราศีอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง The Fool The Fool บ่งบอกลักษณะของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ เป็นคนที่มีความคิดอิสระ รักอิสระ อาจจะเป็นเด็กก็ได้นะคะ อ่า ไร้เดียงสา อะไรอย่างเงี้ย ชอบการผจญภัยนะคะ หรืออาจจริงๆ จริงๆก็อาจจะไม่ไร้เดียงสา แต่มันคือความหมายใน ในความหมายของเด็กนะคะ ตามตำราว่าไว้นะคะ อ่า จะ จะมีการเริ่มต้นผจญภัยออกท่องเที่ยว มี มีแพลนอะไรหรือเปล่าคะ อันนี้คือตัวตนนะคะ เอามาดูกันค่ะ ไพ่ใบที่สอง The Magician เป็นคนเก่งนะคะ เพื่อนๆ เรียนรู้อะไรได้รวดเร็ว อาจจะ อ่า เก่งในทุกๆด้านนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่จะเห็นได้ว่ามี Infini- Infinity อยู่บนหัวผู้หญิงนะคะ บ่งบอกถึง เอ่อ คนที่มีพรสวรรค์ มีความรู้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะ อาจ อาจจะมีลางสังหรณ์แม่นยำ หรืออาจจะเป็นหมอดูได้นะคะ ใบนี้นะ อืม ต่อไปใบที่สาม Four of Cups เป็นผู้หญิงที่ <laughs> ดูท่านั่ง <laughs> ดูจากรูปนะคะ ดู ดูจาก ไพ่ที่ออกมาเนาะ เหมือนกับเกิดความเบื่อหน่าย มีความท้อแท้เบื่อหน่ายในชีวิต อืม Four of Cups ไพ่ถ้วย ไพ่ถ้วยนี่เป็นตัวแทนของคนธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิก และก็มีน กำลังเกิดความท้อแท้ ความเบื่อหน่าย อะไร อะไรอยู่หรือเปล่าเอ่ย Queen of อ่า Queen of Swords Queen of Swords จะบ่งบอกถึงผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำนะคะ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด ประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้คือตัวตนเนาะ ใช่ไหม ถ้าใช่ก็ดูต่อนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็สคิปไปดู อ่า ช่องอื่นก็ได้นะคะ ต่อไป ไพ่ Queen of Wands Queen of Wands ราชินีไม้ ราชินีไม้ อืม เป็นคนธาตุน้ำ ส่วนไม้เป็นตัวแทนของคนธาตุไฟ เป็นผู้หญิงที่ทำอะไรมี passion ทำตามแรงบันดาลใจ เข้าใจความรู้สึก เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเองแล้วหรือเปล่า ว่า อ่า ชอบแบบไหน ทำอะไรแล้วมีความสุข อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใบนี้ข้างล่างนะคะ ใบที่หก ไพ่ Three of Swords ไพ่สามดาบนะคะ ไพ่สามดาบ ไพ่สามดาบบ่งบอกถึง ความเจ็บช้ำ ความเสียใจผิดหวัง ที่เกิดขึ้น แล้วก็ ไพ่ดาบเกิดขึ้น ไพ่มีไพ่ ไพ่ดาบเป็นตัวแทนของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ส่วนใบที่ข้างล่างใบที่สองนะคะ แถวที่สอง ไพ่ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ กำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลง ที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ แต่มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นการทำใหม่ ทำสิ่งใหม่ๆ ได้รับโอกาสใหม่ เป็นโอกาสที่ดี ส่วนไพ่ ห้า ห้าถ้วย ห้าถ้วย ไพ่ถ้วย อืม เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว สี่ถ้วย ห้าถ้วย มันจะเป็น เอ่อ ความเศร้า ความผิดหวัง ความเสียใจ ที่เกิดขึ้นนะคะ ความท้อแท้ ความรู้สึกผิดหวัง ความที่เรา เอ่อ คาดหวังไว้แล้วมันไม่เป็นตามที่เราคาดหวัง มันทำให้เราเกิดความท้อแท้อะค่ะ และ มันจะมีในบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ได้เปิดเผย บางสิ่งบางอย่างที่เป็นความลับที่ปกปิดไว้ มันจะถูกเปิดเผยอีกในไม่ช้า ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ The Moon The Moon เป็นแทนคนราศีมีนนะคะ อืม อันนี้คือไพ่ตัวตน ไพ่ตัวตนคือสิบใบ จะเห็นได้ว่าความเจ็บปวด เพื่อนๆตอนนี้ที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้ อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้ เกิดความท้อแท้ความสิ้นหวังหรือความผิดหวังความเจ็บปวดเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่มันยังมันยังมันยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ แต่อีกในไม่ช้ามันจะถูกเปิดเผยออกมาทำให้เรารู้ แล้วมันจะเกิดสิบอ่าเกิดความความสุข ความสมหวังสิบถ้วย ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ อันนี้พูดตามหน้าไพ่ ต่อไป มาดูกันค่ะว่า อืม เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มันจะเกิดเรื่องอะไร ขอ เปิดไพ่อีกสิบใบนะคะ เอาใหม่สิบใบเนาะขออนุญาตนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ ขอครูบาอาจารย์ สื่อสารผ่านไพ่ด้วยความแม่นยำ สิ่งไม่คาดฝันใด ที่จะเกิดขึ้น ในเดือนกุมภาพันธ์นี้สิบใบ สิ่งไม่คาดฝันใดที่จะเกิดขึ้นสิบใบ Page of Wands The Chariot สิ้นเดือนกุมภานะคะ อันนี้คือก่อนสิ้นเดือนกุมภานะ มาดูกันค่ะว่า Higher Self อยากจะบอกเราว่ามันจะเกิดสิ่งใด มันจะไม่คาดฝันอะเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย จะเรื่องอะไร อืม Nine of Pentacles Seven of Pentacles Eight of Cups Five of Wands ห้าไม้ Four of Wands The Sun มาแล้ว The Sun สวยจังเลยอะไพ่ King of Pentacles and the last one Eight of Pentacles โอ้โห สาธุ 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 ขอให้เกิดขึ้นจริง น้อมรับเอาไว้นะคะ ไพ่ใหญ่ๆ ไพ่อยู่ในไพ่ Major Arcana แล้วมีไพ่ The Sun ในกองนี่คือ คือดีสุดอะค่ะ The Sun เนาะมาดูกันค่ะว่า เรื่องที่ไม่คาดฝัน ที่จะเกิดขึ้น ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะคะ อีกวันนี้เดือนนี้ยี่สิบแปดวันเอง อีกแปดวันนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบ อีกแปดวัน เรื่องไม่คาดฝันใดที่จะเกิดกับเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์สื่อสารกับเราดังนี้นะคะ ไพ่ทั้งหมดที่เปิดตามที่ออกมานะคะ ไพ่ทั้งหมดสิบใบ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ตามหน้าไพ่เลยเนาะ ใบที่ อ่า หนึ่ง ตอนนี้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ ค้นพบ ค้นพบตัวเอง คือรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เข้าใจความต้องการของตัวเองอย่างแท้จริง ตอนนี้กำลังเริ่มต้น หาความรู้ใหม่ๆ หาความรู้เพิ่มเติม อย่างตั้งอกตั้งใจ ไม่รู้ว่า อ่า ทำอะไรอยู่นะคะ แต่ว่าไพ่ Page of Wands ตามนี้นะคะ ส่วนต่อมาคือ The Chariot กำลังจะมีการเดินทางเกิดขึ้น การเดินทางนั้นจะนำมาซึ่งรายได้เหรียญนะคะ ไพ่เก้าเหรียญ แล้วก็มาเจ็ดเหรียญ เอ่อ สิ่งที่เพื่อนๆได้อดทน ตั้งใจมุ่งมั่น ทำอยู่นั้น ถึงแม้มันจะ มันจะทำให้เพื่อนเกิดความน่าเบื่อ เกิดความท้อแท้ หรือ อ่า มันอาจจะทำให้เราเบื่อค่ะ ทำซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดความน่าเบื่อ แต่ที่ทำอยู่ เบื้องบนจักรวาลมองเห็น และก็รู้ถึงความ อ่า อุตสาหะ ความมีมานะของเพื่อนๆนะคะ จึงได้มอบสิ่งที่ อ่า จะ จะบอกว่าดีที่สุดก็ได้นะคะ เพราะว่าจักรวาลอาจจะมองเห็นว่าสิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่อะ เพื่อนๆทั้งๆที่เกิดความเบื่อหน่าย เกิดความท้อแท้ ทำซ้ำๆบ่อยๆ ทำทุกวันทุกวัน เพื่อนๆก็ยังมีความพยายามที่จะทำนะคะ มันจะทำให้เกิดรายได้ขึ้นมานะคะ สิ่งที่เพื่อนทำอยู่ ในอนาคต มันจะเป็นสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้เพื่อนๆ เป็นที่น่าพอใจเลยนะคะ แต่ในนี้มันมีเก้าเหรียญเนาะ มันมีเก้าเหรียญเกิดขึ้น แต่ไพ่ที่ดีที่สุด คือ The Sun มา confirm เลยว่า แม้จะเป็นเก้าเหรียญ แต่เพื่อนๆ จะมีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะคะ ในอนาคตนะคะ อีกยัง อีกทั้ง เพื่อนๆ อาจจะกำลังมีโอกาสได้พบกับ ความรู้สึก ที่จะทำให้เพื่อนๆอาจจะได้ความตื่นเต้น นั่นคืออาจจะเกิดโอกาสที่เพื่อนๆได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะ จะมีการเริ่มต้น ความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น กับเพื่อนๆ ซึ่ง โอกาสทางด้านความรักในครั้งนี้นะคะ เป็นโอกาสที่สามารถจะพัฒนาไปในไปถึงการแต่งงานได้เลยนะคะ มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น มีความมั่นคงได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าไพ่ไพ่เนี่ยค่ะ King of Pentacles นะคะ บ่งบอกถึงอาจจะเป็นลักษณะของผู้ชายที่เพื่อนอาจจะได้เจอก็ได้นะคะ King of Pentacles คือผู้ชายที่มีประสบการณ์เยอะ ประสบความสำเร็จทางด้านการงาน เพราะเป็นราชาถือเหรียญนะคะ ประสบความสำเร็จทางด้านการงาน มีทรัพย์สินเงินทอง ร่ำรวยเงินทองนะคะ อันนี้อาจจะเป็นผู้ชาย หรือถ้าเป็นเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายเข้ามารับชมก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยอย่างเงี้ยนะคะ และสามารถถ้าเผื่อคบกันและเจอกันนะคะ ในอนาคตข้างหน้าสามารถที่จะพัฒนาไปถึงการเฉลิมฉลองมีการแต่งงานเกิดขึ้น นะคะ แต่ในช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นไพ่ห้าไม้ก็อาจจะเป็น อาจจะมีปัญหาทางด้าน อืม อะไรอ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ เกิดขึ้นบ้างในระหว่างที่ เจอกันคบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ ทั้งหมดทั้งมวล มันมา confirm มันมาสรุปสุดท้ายคือไพ่ใบนี้ใบเดียวไพ่ The Sun เพื่อนๆ กำลังจะได้เจอชีวิตที่สดใส ที่มีความสุขสมหวัง ความสำเร็จ สมหวังทุกๆด้าน ที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับ ในสิ่งที่ ไม่คาดฝันที่ Higher Self หรือครูครูบาอาจารย์ อยากจะบอก ในสิ้นเดือนนี้อีกแปดวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ที่ พบเจอ ตามที่แม่หมอทำนายไป ก็รบกวนให้เขียนคอมเมนต์ เล่าให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ของแม่หมอด้วยนะคะ อืม ไพ่ใต้สำรับเปิดไม่เปิดก็ ไม่นั่นแล้วมั้ง เพราะว่า The Sun มาคุมแล้วค่ะ อืม อ่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็น ไพ่ไพ่ Eight of Wands นะคะ อืม ยินดีกับเพื่อนๆ ที่มาดูคลิปนี้นะคะ และก็ ขอให้พบ ให้เจอ ให้ประสบความสำเร็จดังที่ ครูครูบาอาจารย์สื่อสารมาผ่านไพ่ ในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืม คอมเมนต์น่ารัก น่ารักให้ผู้อ่านด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ